เรามาดูในส่วนของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรากันบ้างนะคะ ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีค่ะ
ค่ะ
ก็ยังคงมีเหตุการณ์นะคะ คนร้ายค่ะ ได้ระเบิดนะคะ คนร้ายระเบิดเจ้าหน้าที่นะคะ
ค่ะ
บาดเจ็บค่ะสี่รายขณะที่เข้าไปซ่อมแซมบ้านให้ชาวบ้านค่ะ พันตำรวจเอกเดชาวุฒิเจเตะนะคะ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกระเพาะค่ะ ก็ได้รับแจ้งจาก ชาวบ้านนะคะ เกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่อสได้รับบาดเจ็บค่ะ เหตุเกิดบนถนนสายทางเข้าหมู่บ้านหมู่เจ็ดบ้านตะโลตะโล
ตะโลโตะและนะคะ
ค่ะและที่อำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานีค่ะแล้วก็ได้มีการนำกำลังเข้าไปช่วยพร้อมประสานไปยังเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะตั้งจุดตรวจจุดสกัดปิดกั้นเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายนะคะเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุค่ะปิดกั้นเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายเนี่ยก็ทำให้พบว่าเจ้าหน้าที่อสอำเภอกระเพาะได้รับบาดเจ็บสี่นายค่ะก็ได้เข้าไปช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลกระเพาะจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะก็พบว่าจุดระเบิดอยู่ที่บริเวณจอมปลวกใต้ต้นไม้ข้างทางค่ะพบรถจักรยานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รถจักรยานยนต์ของเจ้าหน้าที่พลิกคว่ำสองคันแล้วก็พบรอยเลือดจำนวนมากค่ะเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการปิดกั้นเส้นทางเข้าออกที่เกิดเหตุเพื่อความปลอดภัยนอกจากนี้นะคะก็ยังพบปลอกกระสุนปืนของเจ้าหน้าที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุหลายปลอกด้วยกันค่ะ
ค่ะทั้งนี้จากการสอบสวนนะคะก็ทราบว่าขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองตำบลตะโลดือรามันสี่นายด้วยกันค่ะเขาได้มีการขับขี่รถจักรยานยนต์สามคันโดยมีผู้ใหญ่บ้านขับตามหลังมาอีกหนึ่งคันทั้งหมดนะคะกำลังเดินทางเข้าไปซ่อมแซมบ้านให้กับประชาชนภายในหมู่บ้านแต่เมื่อถึงจุดเกิดเหตุค่ะคนร้ายได้นำระเบิดแสวงเครื่องบรรจุในกล่องเหล็กซุกไว้ใต้จอมปลวกนะคะริมทางก็ทำให้เจ้าหน้าที่ค่ะเมื่อขับรถมาถึงก็เกิดระเบิดทันทีก็ทำให้เสียงดังสนั่นค่ะแรงระเบิดแล้วก็สะเก็ดระเบิดพุ่งเข้าหาอสอับดุลดัมเมงและก็อสรอชารีกูโนซึ่งขับอยู่เป็นคันที่สองได้รับบาดเจ็บสาหัสและสะเก็ดระเบิดค่ะถูกเจ้าหน้าที่อีกสองนายที่ขับตามหลังมาได้รับบาดเจ็บด้วยก่อนที่เจ้าหน้าที่จะใช้อาวุธปืนประจำกายยิงขึ้นฟ้าป้องกันไม่ให้กลุ่มคนร้ายโจมตีซ้ำเชื่อค่ะว่าเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบต้องการที่จะทำร้ายเจ้าหน้าที่เพื่อสร้างสถานการณ์ความไม่สงบค่ะ
ค่ะ